เปิดประวัติเควัฒนาว่าที่เจ้าบ่าวจั๊กจั่นอคัมย์สิริ กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงสุดในตอนนี้สำหรับกรณีของสาวจั๊กจั่นที่ได้มีข่าวลือว่าเป็นโลกใบที่ 2 ของแฟนหนุ่มอย่างเควัฒนา ที่กำลังจะมีแผนเข้างานวิวาห์ด้วยกันเร็วๆนี้ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าประวัติของหนุ่มเคนั้นเป็นใครมาจากไหนอย่างไรกันบ้าง เควัฒนา นักธุรกิจลูกใหม่วัย 38 ปี หล่อเหลาไลฟ์สไตล์โปรไฟล์ดี ทายาทรุ่นที่ 2 เจ้าของบริษัทและดำรงตำแหน่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการ บริษัทสุพิมพ์ทีมจำกัด เจ้าของบริษัทที่ดำเนินธุรกิจด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ในรูปแบบคอนโดมิเนียมกลางกรุง มีธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของหมู่บ้านทะเลรีสอร์ทที่เสม็ดและทำธุรกิจที่ให้บริการรับผลิตขนมและคิดสูตรทำขนมสำหรับคาเฟ่ ร้านอาหาร โรงแรม และต่างๆอีกมากมายด้านความรักของทั้งคู่นั้น เริ่มต้นรู้จักกันโดยการแนะนำของเพื่อน พอทั้งคู่นั้นมีเพื่อนสนิทคนเดียวกัน แม้จะมีประเด็นเคมีโลกใบที่ 2 มานั้น แต่ก็ได้รับการยืนยันจากสาวก้อยรัชวิน ยืนยันว่าตนนั้นรู้จักกับเคมาตั้งแต่เด็ก เพราะกุ้งพี่ชายของก้อยนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับหนุ่มเค รู้จักทุกช่วงชีวิตของเคมาโดยตลอดว่าเคนั้นไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างแน่นอน อีกทั้งยังมีตู่ปิยวดี เคยออกมาโพสต์ยืนยันด้วยว่าเคมีโลกใบเดียวจริง และรู้จักกับสามีของวินมาวินตั้งแต่เรียนป.1 แล้วด้วยโดยทั้งสองนั้นประกาศข่าวดีหลังฝ่ายชายได้คุกเข่าขอแต่งงานเมื่อช่วงสิงหาคมปี 2563 หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึง 3 ปี และมีแผนจะเข้าพิธีแต่งงานกันในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นี้